สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC พี่จ่าแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามเตาเผาถ่านไร้ควันพี่จ่านะครับวันนี้พี่จ่าขออนุญาตเปิดตัวแบบเป็นทางการเลยนะครับ เจ้า The Iron Boy นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ทำออกมาค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ตัวแรกก็เหมือนกันตัวแรกที่พี่จ่าทำเอาไว้ ก็คือทำเป็นต้นแบบ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้ทำตลอดนะครับทำมันเกิดขึ้นจากการสร้างเตาหยดน้ำมินิ300 ลิตรนะครับ600 ลิตรจุด600 ลิตรถึงจะสร้างมันได้ เพราะว่าเอาส่วนที่เป็นประตูที่ตัดทิ้งไปมาประกอบเป็นตัวนี้นะครับดังนั้นมันจะเป็นรุ่นที่พิเศษ special เป็นรุ่น The Iron Boy นะเพราะว่าลักษณะหน้าเหลี่ยมหน้าเหลี่ยมหน้ากากเหลี่ยมแบบนี้ สามารถทำกับข้าวได้ด้วยพี่น้องนี่มาพร้อมกับชุดที่ถอดได้นะครับนี่ ชุดกับข้าวใครที่ต้องการแบบว่าเอาพวกเครื่องปรุงวางข้างบนเนี่ยจะเป็นสันเหลี่ยมแบบเรียบนะครับ สามารถวางของได้ น้ำปลาชูรส พวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถวางได้ระหว่างที่เราทำข้าว หรือจะหาอะไรมาปูแล้ววางกระทะวางหม้อก็ได้นะครับชุดนี้ก็ทำสามารถถอดได้นะครับถอดประกอบได้ เป็นชุดที่สามารถเคลื่อนที่และประกอบได้เหมือนกันนะครับ การบรรจุถ่านเนี่ยประมาณกระสอบครึ่งไม่ต่ำกว่ากระสอบครึ่งแน่นอนเพราะว่าด้วยสรีระความลึกของเขานะครับ แต่ถามว่ากี่ลิตรพี่จ่าไม่รู้ <laughs> เพราะว่าทรงไม่ได้ทรงกลมนะถ้าทรงกลมเลยเนี่ยโอเคคำนวณได้ น่าจะประมาณ100ขึ้นนะครับ100 ลิตรขึ้นแน่นอนประมาณ150ถึง160เพราะสรีระเขาเป็นลักษณะแบบโค้งเหลี่ยมนะครับแล้วความลึกเขาได้60 เซนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสเปคเดินเป๊ะแต่ว่าตัวต้นแบบโมเดลเนี่ยพี่จ่าทำข้างบนให้เป็นส่วนโค้งเนื่องจากว่าหาพวกเศษเหล็กประกอบมา ที่เจอโค้งก็เลยทำโค้งเข้าไป แต่ตัวนี้ก็คือทำให้เป็นเหลี่ยมไปเลยนะครับให้เป็นเหลี่ยมเพื่อจะได้เพิ่มปริมาณในการบรรจุถ่านได้นะครับ มาพร้อมกับประเก็นเชือกนะตัวนี้ประเก็นเชือกไม่ได้มีชุดน้ำส้มควันไม้นะครับ ถ้าเกิดต้องการให้สั่งก็สั่งเพิ่มได้เหมือนเจ้า Pocket 300นะครับ สามารถเพิ่มชุดน้ำส้มควันไม้ฝากประตูหน้าได้ไปได้นะครับ ตอนนี้แข็งแรงทนทานด้วยเหล็กหนา 2.5 มิลนะครับ 2.5 มิล ท่อหนา 5 มิล ข้างในอีก 5 มิลนะครับ ไส้6คูณ6นะครับ ให้ความร้อนสูงแน่นอนครับผม ตัวนี้ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 8 ใบเทานะครับ 8 ใบเทาไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งก็อยู่ประมาณน่าจะมี 500 บวกลบนะครับ เพราะว่าจากที่เคยส่งเจ้า Pocket One นะครับ เจ้าตัวเล็กที่ทำข้าวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 460 ประมาณนี้ระยะทางส่วนใหญ่เป็นประมาณ 400 นะครับ ตัวนี้ก็ตามจริงไปเก็บปลายทางได้นะครับไอตัวค่าขนส่งนะครับ เดี๋ยวขนส่งเขาไปเก็บเอาเองนะครับ สีดำนะครับเซรามิกไฟเบอร์หุ้มให้อย่างดี แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นลายไม้อัตลักษณ์ของพี่จ่าเองก็คือเป็นลายไม้ รอนเรียบแผ่นเรียบรอนผนังนะครับ ตัวนี้หนักนะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันยก2คนถึงจะขึ้น แต่ว่ามีการใส่ล้อเพื่อให้เคลื่อนย้ายง่ายนะครับใส่ล้อใส่อะไรเข็นเข้าไปได้นะครับเคลื่อนย้ายขึ้นรถได้2คนขึ้นรถใครอยากไปตั้งแคมปิ้งนิกนะครับ หรือ ตามชนบทบ้านนอกอีสานเราหรือว่าทางภาคอื่นๆที่แบบมีงานร่วมหมายถึงว่างานแต่งงานดำอะไรพวกนี้เวลาเขาทำกับข้าวเป็นส่วนรวมพี่น้องนึกออกไหมพี่จ่าจะเดินทางแบบนี้แบบว่าจะ ใครมีบ้านไหนที่แบบมีงานมงคลดีกว่าไม่เอางานเศร้านะครับงานแต่งอะไรพวกนี้งานแต่งงานบวชอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาไปสาธิตเพราะว่าถ้าเราไปงานดำเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เราไปโปรโมทงานกับงานนั้นเราไปงานที่แบบ happy ดีกว่าเนาะใครที่กำลังจะแต่งงานนะครับใครที่แบบอยู่ชนบทนะที่ทำกับข้าวเองอะไรเองเนี่ยลองติดต่อพี่จ่าเข้ามาดูพี่จ่าจะเอาเตาตัวเนี้ยนะไปช่วยทำกับข้าวหมายถึงท่านกำลังต้มพวก เขาเรียกอะไรงานอาหารที่ทำเพื่อเลี้ยงแขกนะครับพี่จ่าเขาจะเอาตัวเนี้ยนะไปช่วยงานหมายถึงว่าเราก็เอาถ่านเข้าไปข้างในใช้แก๊สของไม้นี่แหละทำกับข้าวต่อเนื่องได้เลยนะครับเราจะทำกี่อย่างกี่อย่างกี่อย่างก็กำหนดเวลามาเอาเชื้อเพลิงเข้าไปข้างในเสร็จปุ๊บเอาฟืนเข้าไปข้างในแล้วก็เผาจุดอบนะครับเพื่อให้เกิดความร้อนของเขาเนี่ยเอามาใช้งานประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับอยากจะไปอย่างนั้นนะครับใครที่มีโครงการหรือบ้านใกล้เรือนเคียงที่รู้จักมักจีกันเนี่ยอยากให้พี่จ่าไปงานนั้นพี่จ่าจะไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ ยังไม่มีเนื้อคู่นะครับหากต้องการเพิ่มเติมเรื่องต้นไม้ก็สั่งเข้ามาได้แต่ตอนนี้คือเป็นรุ่น special รุ่นพิเศษที่ไม่สามารถที่จะทำขึ้นมาได้เลยแบบนี้ แบบทั่วไปทำได้ครับแต่ว่ามันต้องเสียเวลาเสียตังค์เพิ่มไปจ้างเขาครับและการออกแบบเขาเนี่ยค่อนข้างจะซับซ้อนหลายหลายหลายมุมนะครับมันทำให้ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นในการที่สั่งเขาทำนะครับเพราะฉะนั้นพี่จ่าจะใช้เฉพาะตัวที่มีออเดอร์นะครับเจ้าหยดน้ำ มินิ600 ลิตรเท่านั้นถึงจะสร้างมันได้งั้นตัวนี้ใครอยากได้รีบจองเลยเอาทำกับข้าวได้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่หากต้องการพี่จ่าก็มีตัว Pocket One อยู่แล้ว Pocket One เนี่ยก็สามารถเอาไปแทน ตัวนี้ได้นะครับ Pocket One ก็ใส่ถ่านได้ประมาณเกือบกระสอบเอาง่ายคือ 90% นะครับเกือบเต็มกระสอบคือได้ 90% ตัวเนี้ยก็เต็มกระสอบแน่นอนนะครับอีกครึ่งเกินครึ่งด้วยนะครับอีกครึ่งกับอีกครึ่งประมาณนี้นะส่วนถ้าจะได้ประมาณ3กระสอบ2กระสอบขึ้นไปก็ใช้เจ้า Pocket 300นะครับจะได้ปริมาณที่เกือบเกือบ3กระสอบเลยทีเดียวนะเพราะว่าพี่จ่าได้ขยายความลึกของมันเป็น60เซนตัวเดิม Pocket 2เนี่ยจะเป็นระยะแค่50เซนนะครับก็ใส่ถ่านได้เกือบ3กระสอบเหมือนกัน2กระสอบครึ่งกว่านะครับแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยน่าจะเฉียด3กระสอบเลยทีเดียวตีเป็นว่าเอา 90% ละกันนะครับที่มันจะใส่ถ่านได้ถึง3กระสอบนะครับโอเควันนี้มาเปิดตัวเจ้า Iron Iron นะครับ Iron boy นะครับตัวนี้สีไม่แห้งเลยที่จะเอาเข็นมาเมื่อกี้นะครับสวยงามนะครับตัวนี้สวยงามบึกบึนแล้วก็ มีล้อให้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Iron เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังเขาเป็นยังไงทำไมต้องเรียก Iron นี่ครับคิดเอาไม่น่าพี่จ่าถึงได้ ตั้งชื่อมันเป็น The Iron นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปแล้วก่อนขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ตลอดพี่จ่าชอบทำนู่นนั่นนี่ออกมาเพื่อรอสอนทีมงานช่างให้ทำงานได้เก่งนะครับใครสนใจเตาขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่หรือใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปเลยก็ติดต่อพี่จ่าเข้ามาได้แล้วเราคอยติดตามหยดน้ำจัมโบ้อัปเกรดจัมโบ้ตัวใหม่ล่าสุดของพี่จ่านะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีในการเลเซอร์ punching ทุกอย่างระบบคอมพิวเตอร์ช่วยควบคุมการทำงานทำให้ทุกอย่างสรีระเป๊ะทุกอย่างคอยดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าตัวแรกเนี่ยการออกแบบมันค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวต่อไปก็จะง่ายขึ้นแล้วขอบคุณลูกค้าที่รออดทนรอคอยนะครับโอเคนะครับใครอยากได้เล็กกลางใหญ่ติดต่อพี่จ่าเข้ามาได้เลยมีให้ดูทุกอย่างครับผมสวัสดีครับเจริญพรอายุวัณโณ สุขัง พลัง